السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير قم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم صدق رسوله الكريم ق ต م س า ت ي ق ا م ล ت ا ش ي ซุ ل ฮ ه นะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตะจวทดทางสถานีโทรทัศน์เยอีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ในขณะนี้นะครับกับผมมันสุสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา5นาฬิกาจนถึง6นาฬิกาตี5จนถึง6กโมงเช้า กับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรถูกต้องตามหลักของวิชาตะวิท์เพื่อที่จะรักษาเอาไว้ซึ่งความถูกต้องในทุกอักขระในทุกตัวอักษรให้เหมือนกับที่ประธานมาให้กับท่านนาบีมูฮัมมัดสุลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมโดยไม่มีการเป,ปลี่ยนแปลงแม้อักษรเดียวชูโรขอบคุณตอ่อพระองค์อฮะสุบฮานะฮูวะอาลาในทุกๆครั้งที่เราได้มีโอกาส ที่จะได้มาเรียนอัลกุรอานกันในทุกๆยามเช้าดีๆแบบนี้นะครับพี่น้องที่คารบรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละนะครับขอให้พวกเราทุกคนนั้นกล่าวอัลฮัมดุลิลละนะกันให้มากๆนะครับนะที่อัลลอฮ์ให้โอกาสกับเราดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายของเรานะไม่ว่าจะเป็นเ,เรี่ยวแรงของเรานะครับเวลาของเราที่มีหัวใจของเราที่ผูกพันอยู่กับการเรียนรู้อัลกุรอาน มดุลิ u l าห์อัลฮัมดุลิลลาห์มวลกันสันสริญแด่พระองค์อัลผู้สูงสุานะคาลาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์4680140931พี่น้องที่กระบังไหลครับนะก็ฝากกันแชร์ด้วยนะครับฝากกันแชร์นะแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขาได้รู้จัก แล้วก็มาเรียนรู้อันกุรอานกันในยามเช้าดีๆแบบนี้นะครับนะอัลฮัมดุลิลละนะนะอัลฮัมดุลิละเอาละวันนี้ผมได้นะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับนะก็ยังพอได้ดูนะครับนะคอมเมนต์ของพี่น้องกันบ้างนะอัลฮัมดุลิละมาชชอลลอฮคุณรุกยรียะนะครับอัญยารอมลังนะครับก็ไหลขอนะครับคุณสมจิตเตดอละนะครับ นะคุณอาซียาสายวารีท eh ุกระบบจบที่เธอโอ้โหชื่อเฟสอร่อยจริงๆนะครับคุณไซบาสเนหานะครับน่าทำดีแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวแจ้งแจ้งทางนี้เลยก็ได้นะครับว่าเออ่เลขที่เท่าไหร่แล้ววันนี้นะครับน่าทำดีแล้วนะกะบุญหลันของเรานะอัสสลามุอะลัยกุมครับมาชาลุนวะลัยกุมสุลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตูนะครับพันยารอมลาอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับคุณสุมนทาอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับคุณหมอมฟริดาอัสสลามุอะลัยกุม นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์มาชา s h ล l l o คุณสมจิตนะคุณอาซียะคุณสุนทรีธนะไพรินนะครับนะมาชา s h ล l l o ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่รักให้พวกเขานั้นได้รู้จักแล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้อัลกุรอานกันนะครับนะ Al นะอัล hamdulillah มา shallo นะขอรับสมัยตาลาได้ทรงผูกประธานความง่ายดายนะครับให้เกิดขึ้นกับการเรียนรู้ของพวกเราทุกๆคนนะครับอัลนะ h a ด d u l i l l a h Nah, Kun Wanni ni ngap kak Alhamdulillah, masya Allah. Kun Arisara, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Warom kong dau ngap. Kun Chomchit, lirik Bitun kong dau Assalamualaikum, Macan Waalaikumsalam, Kun Suaidi, Assalamualaikum, Macan Alhamdulillah, ngap. Lek ti jad sib mua Farida, ngap. Jak Osi, Dan Chingjo, ngap. Nah, masya Allah. Kun Wanna Bangkak, Alhamdulillah. Nah, lek ti si sib raya ngan tua chen นแชร์แล้วใช่ไหมนะมอรอมของเรานะครับอย่าจะกินลาฮุคอยรอนนะครับนะเอาล้วครับเรามาลุยก,กันต่อครับในสุรานาซีอาตวันนี้น่าจะขึ้นในอายะที่19และอายะที่20ก <c oughs> <ynasty S 1> ่อน <c oughs> อื่นใดทบทวนกันก่อนครับียมอบชร بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة النازعات تم نوع جحركة باب ما في بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى "اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى صدق الله العظيم" สุดากรลอฮุณเลอาซีมแท้จริงบระดัรของลอ้นั้นตัดสมจริงเสมอพร้อมกันแล้วเรียงครับพี่น้องที่กขาบอกอะไรครับขอคนพร้อมสักห้าท่านนะขอคนพร้อมสักห้าท่านนะครับใครพร้อมพิมพ์คําว่าพร้อมนะครับนะอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮฺวันนี้ขึ้นอายะห์ที่สิบเก้าและอายะที่ยี่สิบเรามีเวลาณตรงนี้ยี่สิบนาทีอินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะใครพร้อมพิมพ์คําว่าพร้อมนะครับใครพร้อมพิมพ์คําว่าพร้อมนะครับนะอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮฺ อัลลฮ Allah าลาได้าทรงผัวประธานความดีงามให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับน,นั่นฮัมดุลิลละมาชาอัลลอฮ์ Allah าลาได้าทรงผัวประธานความดีงามความมรดกเกิดขึ้นครับนะถ้าพร้อมแล้วนะครับนะคุณรุเกียรพร้อมค่ะคุณสุมนดาพร้อมค่ะฮัมดุลิลละมาชาอัลลอฮ์นะคุณมัดเออ่คุณปีอ๋อพร้อมค่ะนะครับคุณไรนับพร้อมค่ะนะครับนะมาชาอัลลอฮ์ อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านนะมาชาลลอ์อีกหนึ่งท่นงนนะา,าน,นครับนะคุณอาริสลาพร้อมคอ่ะเอ้าลุยกันได้เลยครับผมวะอห์ดียะกะอิลาอัลอบบิกะฟะตัลกษคำแรกไปก่อนเลยครับ,รรบวะอห์ดียะกะวะอห์ดียะกะอักษรวาวฐทานเกิดอยู่ที่ริมฟีปากราะหัตเจวิดวะปอหู ริมฟีปากหูปากไม่ว่าจะมาในรูปของสระใดก็ตามนะจะวาวีวว่าวีวูนะวันวินวุนนะครับอักษรวาวก็จะต้องหูปากทั้งสิน้นอ่ะดียะแกอักษรฮาม ZA ฐานเกิดอยู่ที่ลึกสุดของลำคอลอคอลึกสุดของลำคอเช่นเดียวกันครับอักษรฮาใหญ่นะฐานเกิดอยู่ที่ลึกสุดของลำคอเหมือนกันนะครับแต่มีลักษณะ เพิ่มเข้ามาก็คือมีการพ่นลมลอคอพอลึกสุดของลำคอพ่นลมอักษรดานฐานเกิดอยู่ที่นะครับปลายลิ้นจรดโคนฟันปอลอคอฟอปลายลิ้นจรดโคนฟันอัลฮัมดุลิลละนะเป็นหนึ่งในบรรดาอักษรที่มีการสะท้อนเสียงแต่เขายังไม่สะท้อนจนกว่าจะมีสระสุกูลหรือเขาไปตกอยู่ที่ท้ายนะครับ อักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กลางลิ้นคอลกลางลิ้นนะอักษรยาอักษรกราฟฐ,ฐานเกิดอยู่ที่โคลลินคอโอโคลลินนะพ่นลมเสียงแน่นนะครับข้อควรระวังในในคำคำนี้นะครับที่มักจะอ่านกันผิดก็คือวะอะวะอะดิยกะวะอะดิยกะโดยที่ไม่ลงลึกเสียงอักษรฮาใหญ่ วะอัดียาก,กะวะอัดียากะวะาอ่ะนะต้องลงลึกอักษรฮาใหญ่ให้ได้นะครับคำคำนี้นะที่มักจะอ่านกันผิดวะาอักดียากะวะอักดียากะโอเคนะครับต่อไปครับอีลารบ,บิกะไปคำเดียวกันเลยนะอีลารบ,บิกะ อักษรคำแรกมาสักครู่นี้เจาะประเด็นไปแล้วนะครับอา้าวโยงมานี่เลยอ่ามาชาลล์ <c oughs> อักษรลามฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดกลางเงือกปอลอกอง,องหรือเพดานปากด้านบนนะปอลอกององปลายลิ้นจรดกลางเงือกกระดกลิ้นขึ้นไปความยาวเป็นตัวเปรีนะครับอยู่ที่สองฮารอกัดนะนะมาชาลลาอักษรรอเรือสีแดงรอหนารอตับครีมนะรอนหนาเกิดขึ้นรบ บีเกะนะครับนะอ่านเข้าไปในอักษรบารนะครับอันนี้เป็นชัดด้ามุมกินนะครับการเน้นในอักษรบารที่มีการอัดแน่นเข้าไปนะครับบาตัวนี้นะครับนะมาชอลล็อกนะอักษรบารฐานเกิดอยู่ที่ไหนฐานเกิดอยู่ที่ริมฟีปาก,กือนการปากบนปากล่างแตะกันเม้มเล็กน้อยนะครับฐานเกิดอยู่ที่ ริมฟีปากเป็นหนึ่งในอักษรที่มีการอะไรมีการสะท้อนเสียงแต่เขายังไม่สะท้อนจนกว่าเขาจะมีสระสุกูลหรือไปตาอยู่ที่ท้ายนะครับนะอักษรกบาบเมื่อสุกูลนี้เจาะประเด็นไปแล้วอา้าวยงมานี่เลยครับโคลินพ่นลมเสียงแน่นนะโคลินพ่นลมเสียงแน่นนะมาชา ah. าอลล์นะเฟตัชเเดี๋ยวก่อนอิลารบบิกะนะครับ ก็ที่มักจะผิดก็ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นเท่าไหร่อิลารอบบิกาส่วนมากก็จะรบบิการบไม่ได้รบบิกาอักษรรอต้องมีความหนาไปดูคำต่อมาครับฟฟตัชอักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากฟันบนแตะริมปากล่างพ่นลมออกมาปอพอริมฝีปากพ่นลมฟันบนแตะริมปากล่าง นะพน่นพ่นลมนะเป็นอักษรพ่นลมเจ้าชาเจ้าชานะมาชาลล์อักษรตาฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดที่โค,คนฟันพอลอคอฟอปลายลิ้นจรดโคนฟันพ่นลมนะครับนะแล้วก็ไปสะกดกับตัวคอ <c oughs> ตัวคอเป็นตัวถูกสะกดคออ,ออัลคออูคอ ฐานเกิดอยู่ที่บนลำคอส่วนบนของลำคอพ่นลมเสียงแผลงนะสำคัญก็คือให้อะไรครับแผงเสียงให้ดีนะครับอักษรคอนี้มีการเขาเรียกว่าพองคนลิ้นให้ได้ฟาตฟาตัยาฟาฟตอฟาตัเม้าตาฟัตาตาเปิดสระให้ดีฟาตัชาเหมือนเรากำลังจะบอกว่ายังไงนะ ตัวตาไม่หายอากาศคอคอใช่ไหมอ่านว่ายัางไงจังอ่าจังนะให้มันมีเสียงแผงให้ได้นะเป็นอ,อักษรพ่นลมฟาจังชาที่มักจะอ่านกันผิดก็เป็นอะไรฟฟตัคฟฟตัคซึ่งคอตัวนี้เวลาออกเสียงไปปุ๊บมันไปไปดังดังตรงไปนะฟฟตัคม่ถูกฟฟจังนะต้องให้มีความ ความหนาความความแผงของมันเกิดขึ้นให้ได้ต่อมาครับอักษรเชนนั้นเกิดอยู่ที่กลางลิน้นกลอลกลางลิน้นพ่นลมแบบกระจายตาฟชชีนะมาชาชอลลฮ์อาลฮัมดุลิลละนะต้องกระจายลมออกมาให้ได้นะต้องกระจายลมออกมาให้ได้นะว่อดียักอิละรับบิกฟาตัชชา

ละก็ตัฟชีมาาอัลลอฮ์นอะอ่ามาอั a l lah มาชา a l lah ฮัมซุนรอกาวะตุนอิสติฟานอิมฟิตาอิสมาดด้วยนะละก็ตัฟชีคุณอาริสระมา s อลล lah พวกเราทุกคนนี่เก่งนะอ่ารู้ในเรื่องของมคอริยุนฮุรูฟรู้ในเรื่องของสิฟาตุนฮูรุฟแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมาดาแล้วไม่ธรรมาดาแล้วนะผมขอบอกเลยนะครับนะมาอั a l lah อายะต่อไปครับพี่น้องที่กรุ๊ปอะไรครับฟะอราห์ุลอายะตัลกุบราะเฝอรอฮุลอายะตัลกุบราะเฝอรอฮุลอายะตัลกุบรอะคำนี้นะครับโอ้ยเกี่ยวเกี่ยวพันกันนะครับมีมีการหัวซ้อนกันเต็มคำสามคำนี้เลยฝอราห์ุคำหนึ่งอัลอายะต์คำหนึงอัลกุบรอคำหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่มี ไม่มีแบ่งคําอะไรแล้วนะครับอักษรฟาฟาอารอหนะครับฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากมีการอะไรอ่ามีการบ่นลมฟันบนแตะริมปากล่างอักษรฟาเจาะประเด็นไปแล้วเอาโยงไปก่อนนะมาชารลอห์ฮามซาก็เช่นเดียวกันลึกสุดของลําคอเอาเขียนเขาหน่อยก็ได้นะฮะนะจะได้มีมีที่ได้เขียนบ้างนะครับลอคอลึกสุดของลอนะอาําคอนะฟอรอหู อักษรรอรอเรอือสีแดงรอตัฟครีมรอหนาเกิดขึ้นะนะรอหนานะครับรอหนาะนะความยาวเป็นตัวพีอียาวอยู่ที่สองฮาร์กัดครับผมรายการตะลุยดแดนเจดนะครับทำให้พี่น้องนั้นได้รู้ว่าแต่ละรูกลมแต่ละอักษรฐานเกิดมันอยู่ที่ไหนหหออะอ ر ا ه ุ ا ل ฟ ا อ ر أ ุ ا ه و الآيت อักษรฮาใหญ่ฐานเกิดอยู่ที่ลึกสุดของลำคอมีการอะไรมีการพ่นลมเหมือนกัน ลอคอลึกสุดของลำคอพ่นลม่าลอคอลึกสุดของลำคอ <c oughs> มีการพ่นลมอิษฮัดกอมารียะนะครับลมกอมรียะหรืออัลีฟลมอัลมารรฟานีเกิดขึ้นฮาฮูฟาอรอหูนะครับ,ลมมรรลรรบแล้วก็อะไรครับนะกระดกลิ้นขึ้นครับชอรมชัดอักษรลมอิษฮัดกอมรียะชัดลาม,ลาม,ลามขึ้นไปกระดกลินล้นอักษรลมนะลามมาสักครู่นี้เราก็บอกไปแล้วว่าฐานเกดอยู่ที่ไหน ปลอกองอปลอยลิ้นจรดกลางเหงือกนะหรือภายดินจะโดดกลางเพดานเหงือกด้าน,นบนกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับกระดกลิ้นขึ้นไปอย่าให้เสียงเป็นนูนอย่าให้เสียงขึ้นจมูกฮุลกอมารียะอ่านชัดลามใช่ครับถูกต้องมาชาลลยีเยมมากนะครับนะมาชาลล่มมาอันะนะาาลฮัมดุล,ลิลลาฮ์นะตบอีิรัสมีใช่ครับเมื่อสกูุนี้รอนะครับนะยาวอยู่ที่สองหารกัดมาชาลอลาคุณอาซียะสายวารี มาชาลล์พิมพ์กันไปนะทบทวนความรู้กันไปนะแชร์อีกสักนิดหนึ่งนะ47ท่านฝากแชร์กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะ,ะลกุรบรอ الآية الكبرى نا همزة أ ل ي น آ ت น ن ي ن َ بن م ตบ ب ي ء ه ا ر ฟีนะเกิดขึ้นจากอ ل ฟนะลามอาล ي ฟตัวนี้นะครับฮัมซะอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นฮัมซะตัวนี้จะอ่านยาวสอง ه อกัดนะครับนะ ฮัมจาตัวนี้จะอ่านยาวสองฮารกะดนะฮัมจาฐานเกิดอยู่ที่ลึกสุดของลำคอเมื่อกี้นี้เนะจาะประเด็นไปแล้วนะเจาะประเด็นไปแล้วนะครับลึกสุดของลำคอมีไม่มีการพ่นลมนะฮัมจาอยู่ตรงการลางลมอลิฟนะครับฮัมจาตัวนี้จะอ่านยาวสองฮารกะดนะพี่น้องสังเกตดูด้วยสังเกตดูด้วยถ้าอยู่บนอลิฟนะถ้าอยู่บนอลิฟจะอ่านสั้นแต่ถ้าอยู่ตรงการนะลางนะลมอลลิฟตัวนี้นะ ฮัมซ a ตัวนี้จะอ่านสองหารกัดโอเคนะน่าจะเข้าใจกันแล้วแหละอักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กลางลิ้นกลอกลางลิ้นน่ะแล้วก็ตากลมอันนี้ไม่ได้อ่านหยุดนะแต่ว่าอ่านต่อนะครับอ่านวาอนต่อในคําอัลกุบรอเพราะฉะนั้นตัวตะตัวนี้จะฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดโคนฟันปอค k ฟปลายลิ้นจรดโคนฟัน,น,น,ฟนมีการอะไรมีการพ่นลมเกิดขึ้นครับผม ف أ ر ا ه الآية الآية الكبرى ชา้ชลาลมชัดลลมอักษรลามนะครับในเรื่องของอะไรอิสฮาดก็มารียานะชัดอักษรลามกระดกลิ้นขึ้นไปได้นะ <Yeah. S 2> อักษรกาบเมือสักครู่นี้ก็เจาะประเด็นไปแล้วนะครับอาวเขียนเขาซะหน่อยนะครับนะฐานกขดอยู่ที่โคลลินพ่นพล,ลมเสียงแน่นนะ yeah. โค้ลิ้นพ่นล,ลมเสียงแน่นอักษรบามาแล้วปอสะมาแล้วจ้าอัลฮัมดุล,ลิลละอักษรบาบามีสระสุกูนนี่แหละครับกอลกอลาสุกรอปอสะหมายถึงริมฝีปากสะถอนเสียงกูบกูบรา فأراؤه الآية تلكوبرا น้ามาชาอัลลอฮ์นะ ทีมอ่านคอ,นคอมเมนต์และฟังไปด้วยจ้าความรู้ล้วนๆใช่ถูกต้องครับนะนะครับทำเลยแล้วก็ขอขอบคุณนะพี่น้องทุกท่านนะครับนะมาชอลอ์ที่ร่วมกันนะครับกาญประเรศบอกไม่ตอบเลยคะ่นะนะไม่กล้านั่งยุงเยอะมากโอ้โอยู่สวนยางแน่เลยดูทรงละนะมาชาลอ์มือนี่ตบยุงนะครับมือนี้ไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้แล้วใช่ไหมมาชอลามดลลล มาอัลชาลอห์รอเรือสีแดงรอหนารอเรือสีแดงรอหนาพี่น้องมาอัลชาลอห์ความยาวอยู่ที่สอง حركة มัตต์เบียรรัสมีอ่ามาอัลชาลอห์เอาเลยครับสองอันยาเรียบร้อยทบทวนกันครับฟาออฮุล فأراه الآية الكبرى ف ฮุลอายะต ة ลกุบรอ ไปทบทวนกันตั้งแต่อายะที่1ถึงอายะที่20กันครับก่อนที่เราจะไปพักละหมาดก,กันในวันนี้อาโอธุบิลล่าฮิมันช่ายตานิรรจีมบิสมิลล่าฮิรราฮมันิรราฮีมวัน النازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه رب يحجبه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى صدق الله العظيم صدق الله العظيم تاتي بدون كلام تاتي ان شاء الله تاتي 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 พี่น้องจะได้นะครับเอาไปอะไรเอาไปทบทวนกันนะพี่น้องจะได้เอาไปทบทวนกันนะครับนะ่าทำดีแล้วนะก็ขอให้พวกเราทุกคนนะตั้งใจกันดีเก็บข้อมูลกันไปให้เต็มที่นะเก็บข้อมูลกันไปให้เต็มที่นะครับวันนี้เราอาจจะบอกกับตัวของเราเองว่าเฮ้ย <c oughs> เราเริ่มเรียนอันกุรอานช้าไปหรือเปล่าเราเริ่มเรียนอันกุรอานช้าไปหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่าถ้าเริ่ม ยังไงก็ไม่สายาถ้าเริ่มเรียนเนี่ยยังไงก็ไม่สายในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะทําความเข้าใจนะครับแต่ถ้ากวันนี้ยังไม่เปิดใจที่จะเรียนนะครับผมบอกได้เลยว่าเมื่อไรคําคถามคือเมื่อไหรเมื่อไรจะเข้าใจเมื่อไรจะได้เรียนรู้เมื่อไรจะได้อ่านฟาติฮะถูกเมื่อไรจะมีประกันนะที่จะคุ้มครองเราในวันกิยามัตนะ เราจะไปบอกกับพระองค์ั l l a h s u b า a ะ a h u Wa t อาลานะว่านะโอ้ล oh ฉันอ่านไม่ถูกเพราะฉันขี้เกียจกันนั้นหรือนะในเม่ Allah s u b h a ะ a h u Wa t a าลาให้เราเนี่ยนะมีโอกาสที่จะเรียนกันแล้วมีโอกาสที่จะทําความเข้าใจกันแล้วแต่เราเมินเฉยแต่เราไม่สนใจเราไม่เปิดใจที่จะรับ นะเราไม่เปิดไปไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้นะครับนะแล้วเราจะเอาประกันที่ไหนนะและไอค้ความความที่บอกว่าสุดความสามารถแล้วนะนะมันไม่ได้มีเกิดขึ้นกับเราเพาะเราไม่ได้เริ่มเรายังไม่ได้เริ่มเลยนะและจะมาบอกว่าสุดความสามารถแล้วและจะมาตัดพอบอกว่ายังไงนะ <c oughs> จะมาตัดพอแล้วบอกว่าเออมันทำไม่ได้หรอก ฉันเรียนไม่ได้หรอกฉันอ่านไม่ได้หรอกตัดพ้อกับตัวเองไปซะแล้วแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้พยายามยังไม่ได้ทําความเข้าใจเลยยังไม่ได้เริ่มเลยแล้วบอกว่าไม่ได้ซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะขอให้พวกเราทุกคนตั้งมั่นตั้งใจนะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้นะครับยังไม่สายนะคนที่เพิ่งเริ่มเรียนเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่ตอนนี้เป็นอิหมั่มนำละมาแล้วอัลลอฮฺอักบฮยาซีนกองแก้วขอชื่นชม ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจนะครับนะเอาละพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับในช่วงนี้นะครับไปรับฟังเสียงอาจานกันก่อนแล้วก็ไปละหมาดฟัุดูซุ่พี่เดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่2ต่อไปนะครับช่วงนี้ขอที่เชิญทีมงานครับ